สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาแชร์องค์ความรู้นะคะ ในเรื่องของการใช้กระดาษไขยังไงนะคะ ให้เค้กไม่ติดพิมพ์นะคะ แล้วก็อบออกมาเค้กปอนด์นะคะ เนื้อสวยไม่เสียทรงด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็จะมองข้ามปัญหานี้ไป แต่จะมีผลกับผลลัพธ์ของเค้กของเราอย่างมากเลยนั่นเองนะคะ สำหรับในคลิปนะคะก็จะเป็นมีเค้กขนาด 1 ปอนด์นะคะจำนวน2นะคะ แล้วก็ 2 ปอนด์นะคะจำนวน 1 อันนั่นเองนะคะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ เบื้องต้นนะคะครูก็จะมีการรองนะคะ ไว้ด้านล่างสุดเลยนะคะ แล้วก็มีการรองกระดาษไขนะคะ ไว้ด้านข้างด้วยเหมือนกันนั่นเองนะคะ สำหรับวิธีเอาออกนะคะสำหรับมือใหม่หัดทำค่ะ ถ้าสมมติว่าตัวเนื้อเค้กเวลาอบเนี่ยมันจะมีการแบบว่าสูงขึ้นมาเหนือพิมพ์นิดนึงนะคะ ก็คือไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเป็นเทคนิคครูนะคะครูจะใช้เหมือนตัวอุ้งมือนะคะ เหมือนกระแทกเขานิดหน่อยนะคะ เขาจะหลุดออกมา หรือว่าสำหรับมือใหม่หัดทำอะค่ะ ก็สามารถใช้สปาตูล่านะคะ ค่อยๆสะกิดเขานั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะสะกิดให้ครบ 360 องศา แล้วก็คว่ำลงไปก่อน แล้วก็ดึงสปาตูล่าออกมาก่อนนะคะ ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ดึงเขาออกมาตรงๆนะคะ เขาก็จะไม่เสียทรงนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆนะคะ ดึงกระดาษไขนะคะ ด้านข้างออกก่อนนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เวลาหงายจะอยู่ด้านบนนะคะ เอาออกนั่นเองนะคะสำหรับมือใหม่หัดทำในการวางกระดาษไขนะคะ ก็จะแนะนำให้ทาเนยขาวก่อน แล้วก็วางกระดาษไขเพื่อที่กระดาษไขค่ะ จะได้แนบสนิทนะคะ เวลาเราตักตัวเนื้อ batter หรือว่าตัวเนื้อเค้กที่จะเตรียมอบอะค่ะ ก็จะได้ตักได้ง่าย แล้วก็กระดาษไม่ปลิวนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าข้อดีของการที่เราใช้กระดาษไขรองอบอะค่ะ จะทำให้เค้กอะค่ะ ของเราได้รูปทรงนะคะนำมาปาดหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะปาดได้ง่ายนะคะ เกิดทรงที่ดีนะคะ เหมือนในภาพนี้นั่นเองนะคะ สำหรับนะคะ ตัวเค้กนะคะที่อยู่ในวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลาสสำหรับเค้กปอนด์ที่นักเรียนของครูลงเรียนนะคะ ครูก็จะมีหลายคลาสให้เลือกตามเงื่อนไขที่เราต้องการที่เราอยากไปทำขายนั่นเองนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะสำหรับคลาสนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกแบบเค้กวันเกิดได้นะคะสำหรับที่เป็นปาดเค้กครีมของครูนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเคล็ดลับนะคะ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดเทคนิคเบเกอรี่ง่ายๆในตอนต่อไปค่ะ